ฟนเก่าเอ่ยปากอยากเป็นเพื่อน มารี เบิร์นเนอร์หัวใจสีชมพู อวดหุ่นเบาๆ สไตล์สาวลูกครึ่งแฟนไฮโซไม่หวง นางเอกเอาเรื่องบอกเลย มารีโพสต์แคปชั่นคนโยงหลังอดีตแฟนหนุ่มออกมาเปิดใจอยากเป็นเพื่อนอยากไปออกรายการเขาบ้าง ทั้งนี้หลายคนแอบโยงแคปชั่นถึงอดีตแฟนเก่าอย่างกัน นภัทรจนได้ เนื่องจากก่อนหน้านั้นไม่กี่วันหนุ่มกันได้ออกมาเปิดใจ พูดถึงอดีตแฟนสาวอีกครั้งในรายการของซานิ เอ เอฟ ยอมรับว่าอยากเป็นเพื่อนกับมารีอยากไปออกรายการเขาบ้างก็ไม่กล้านะที่จะไป รู้ว่าเขาก็ไม่ชอบผม แต่ผมไม่อยากให้คนอื่นไม่ชอบผม โดยพูดถึงการเลิกราเกือบสองปีว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยที่เขาทำแบบนี้ ที่เขามีบางอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้เราก็ไม่ได้ผิด ที่เราคิดแบบนี้ต่างคนต่างไม่มีคนผิด แค่มันไม่พอดี ซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง นักแสดงหนุ่มพิชญ์กาชัยบอกกดดันเพราะไม่ค่อยกล้ารับ ฟุ้งรักมารีแฮปปี้ดีแจงเหตุไม่ลงรูปคู่งานนี้เจ้าตัวบอกตื่นเต้น ที่ลงมือทำอาหารโชว์เผยก่อนหน้านี้ไม่กล้ารับเพราะกลัวกดดัน ถือว่าได้ปลดล็อกหากมีติดต่อมาอีกก็พร้อมรับ ไม่ชินโดนพิธีกรเรียกว่าเชฟพิช ส่วนตัวมองว่าตนเองไม่ใช่เชฟขนาดนั้น อยากให้เรียกว่าคุณพิชน่าจะดีกว่า รับเพิ่งไปออกทริปมัลดีฟกับมารีมา เป็นทริปที่เหนื่อยมากแต่ก็สนุกเพราะไม่ได้ออกต่างประเทศนานหลังจากสถานการณ์โควิด บอกไม่ใช่ทริปหวานอะไรไปกันหลายคน ทุกวันนี้ความรักแฮปปี้ดี ไปเรื่อยๆสบายๆ ไม่ได้ต้องปรับอะไรมาก อาจจะทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ เหมือนคู่อื่นปกติ แจงรูปคู่ไม่ได้ปิด แค่เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปและไม่ได้ติดโซเชียลขนาดนั้น มีไปช่วยคิดเมนูให้ร้านอาหารของฝ่ายหญิงถือเป็นการช่วยๆกันยังไม่ได้ค่าตัว มารีเปิดใจเล่าเรื่องก่อนที่จะคบหากันว่ามีคนรอบข้างมากมาย เข้ามาเตือนเพราะลุคแบดบอยของหนุ่มพิช ซึ่งเพื่อนสนิทของมารีอย่างลิลลี่ยังเคยติดใจในลุคของหนุ่มพิชเมื่อมารีเผยว่ากำลังคุยๆกับคนนี้อยู่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ